สวัสดีครับ อยู่ช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้รับจ็อบพิเศษครับ ขนข้าวครับ ใช้มิตซูโฟร์วิวครับนี่คนขับ
เอาบ่ได้เอาเยื่อมาปิดอันนั้นบัดนี้เอา ตายบ่บัดนี้ปิดหู เอาฟังเอาฟังคุณเอาเนาะ
โน่นครับ ทางจะวิ่งจะไปหนาครับ อืม โอ้โยกมาก ออฟโรดครับ ออฟโรด รถขับ โอเค โอ้เส้นทางครับ ฝนตกครับ อืม โอ้โห เจอแดดเข้าไปครับ เปรี้ยงป้างเลยครับ เจอสาว สาวจะลงฟุตบาท
ป๊าดแดด
เดี๋ยวไปเจอกันที่ ขนข้าวเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็มาถึงแล้วครับ อ่า เนี่ยครับ เจ้าคันนี้แหละครับ ลากรถเกี่ยวข้าว นี่ครับ จะมาขนข้าวขึ้นไปข้างบนครับ ขนขึ้นไปจะไป โอ้ เดินนะเดินนะ เหยียบเขาพอ พรุ่งนี้มีเกี่ยวข้าวนะครับ พรุ่งนี้มีเกี่ยวข้าวประมาณหกไร่ครับ อันนี้ข้าวนาปีนะครับ ก็อีกสักสองอาทิตย์ ดับเครื่องไงพี่ นี่ครับ สูงท่วมหัวเลยนะครับ ถ้าล้มก็บันเทิงแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูข้าวกันก่อน กูใส่เกลือเหรอครับ
ทอดไปมอง ลุยน้ำมาก
โอ้
เนี่ย
ว่ามัน
วันมันมีกันแท้แยกวันมันมีกันแท้ตัดมัน คือยางลงมัน
ข้าวสวยครับ อันนี้จะเป็นนาดำครับ นี่ก็เป็นนาดำครับฝั่งนี้
เอาใช้รถเลยบ่
จะรถถึงเมื่อบ่
มีมีซ้ำนี่เห็นบ่
ฮะ
มีซ้ำนี่
นี่เด้ซุ่มมันทันได้มาถือจังหน่อยจะเอาใหม่บ่
เออเออเออ เออขึ้นขนขึ้นรถ
เอาค้นขึ้นก็ค้นขึ้นตัว
ข้าวเจ้าดิ
เขาเจ้าเอาไว้ก่อนบ่เอาข้าวเหนียวคนไปก่อนบ่
ใส่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวซุ่มตากซุ่ม
ข้าวเหนียวซึ่ง กำลังเอาขึ้นไปมาหัน
เออเออ
สู้ข้าวเจ้านี่
ซุ่มเขาเจ้าพี่ได้ของ
เฮ้ย แบ่งกันไป
มาตากแดดก่อน
เออ
อืมไม่ยังมาเอาเขาเจ้า
เอาเจ้ามันหน่อยเดียวแม่นบ่
อันนี้ข้าวเหนียวเบิ้ลบ่นี่ใช่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวยายสิมัดอันนั้น
เอาสู้มัดแล้วแม่นบ่
อืมซุ่มมาแล้วแม่นเบิด
ข้างหลังอันแม่นบ่
บ่
ข้าวเจ้า
มีแต่ข้าวเจ้าน่ะ นี่มันยายสิมัดอันนี้ ขึ้นไปเก็บซุ่มซุ่มตากแม่นเบิดเด้อ
อืม
อันอันอยู่ในนี่
ตากอยู่มองห้องนี่
อยู่หมองนี้ก็มีนี่หมองโกกใหม่นี่
อันนี้ข้าว
เอ่อพวกใหม่ขาดอยู่มองห้องแค่นั้น
อันซุ่มโคมนี่บ่
เขาเรียกแถวบ้านผมข้าวเขาเรียกข้าวพันเตี้ยครับ
ซุ่มโคม
สูงแค่เข่าครับ รวงดีนะ
เก็บขึ้นรถก็ได้เอาไปไปเทิงไปปู เขาผ่าเต็นขึ้นไปเกีย
รวงใหญ่ครับ
ผ่าที่ปู
แต่ไม่รู้จะกินนิ่มหรือเปล่า
มันเข้ายังนี่
เขายังกับเขาร่วมกันน่ะ เอาหันเก็บซึ่งพี่ ซึ่งหันย่ายสิมามืออื่นยังเก็บ มืออื่นตากอีกแดดหนึ่งก้อนหนึ่งขึ้น
หมดแดงลาย
บ่ไม่ไปเสียบบ่เฮ้ยโซ่
อืม เดี๋ยวก่อนครับ ระวังแต่หมดแดง
คือคือว่าโพด
อืม ถือกอยู่ถือกอยู่ ซื้อซื้อไปสองใบ
ในท้องไหวอยู่บ่ ใช่เหรอในท้องไหวอยู่
ถือคือกัน
ฮะ
ถือคือกัน
มึงก็ถือคือกัน
ถือกิน
โว้ย
ได้สี่
นี่ก็อีกประมาณสัก สามอาทิตย์ครับ
สองเล็ดลอดการจับกลุ่ม
ทำไมสองมาน้ำก้นตี
สองเจิดไปทางอื่น
สามตัวตรงด้วยอยู่แล้ว
สองมันเจิดไปทางอื่น
พรุ่งนี้ก็จะไปเกี่ยวฝั่ง
เจอเขาป้า
เดี๋ยวมึงก็หอบออกทางนาเมื่อนไป
นู้นครับ
ทุกทางกันเบิดเนี่ยโอ้เขาเจ้า
สามไร่แล้วก็จะไป
สอง
ช่วงนี้ต้องย้ายรถไกลๆนะฮะ ไปอีกสักสามกิโลไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ อีกสามไร่ วันนี้เช็ครถเรียบร้อยครับ
เอาไปปู
ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมครับ อันนี้ข้าวที่เกี่ยวออกนะ เห็นแม่ว่าเป็นข้าวเจ้ามาป่น
อันอันมั่งกัน ใหญ่ๆออกหนัวแม่
นี่ครับ ก็ได้ข้าวงามแท้
ของงามเนาะ
อืมข้าว ไร้กษัตริย์ตัวนี้
โอ้ยนี่มาหาที่กับครับ ยังยังเกี่ยวว่อนเบิด
<laughs> ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้า
จ้ะ
ปนกัน
จริงๆแล้วเขามันเป็นตายจริงๆ
เขาไม่ค่อยงาม เนี่ยดูได้ครับเนี่ยข้าวครับ อันนึงจะเป็นพันเตี้ยอันนึงจะเป็น ข้าว นาปี แต่ว่ารวงนี้ พอกันครับ นี่ ทีมงานเสี่ยพจน์พาลุย โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พาชมข้าว ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ